ก็ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องเศร้าๆนะครับ ก็เออเป็นเรื่องเกี่ยวกับแคน MNJTV นะครับ เมื่อวานก็เกิดเรื่องขึ้นนะครับคนดูครับ นั่นแหละผมไม่อยากพูดเท่าไหร่หรอกก็คนดูก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือเรื่องอะไร ผมโคตรเศร้าเลยนะครับคนดูผมโคตรเศร้าเลยนะคือแบบคือเราก็เออ <laughs> คือเราก็ test clan มากี่คลิปแล้วนะ หนึ่งสองสามสามคลิปได้นะครับกว่าจะได้เข้า test สามครั้งเลยอะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ไม่เชื่อว่ายุบแคนจริงไหมนะครับ ผมก็ได้มีคลิปเสียงไว้นะครับ ตอนเข้า Discord นะครับ ก็มีแต่คนบอกว่าพี่ครับ พี่สร้างกระแสหรือเปล่า พี่พี่มั่วหรือเปล่า พี่โกหกหรือเปล่า พี่ปั่นหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ ก็มันคือเรื่องจริงนะครับ นี่คือคลิปเสียงลับเลยนะครับ ก็แบบว่ามีคนเออไม่รู้ว่ามันเผยแพร่ได้ยังไงนะ ก็ก็น่าจะมีคนในแคนเอาไปลงคลิปนะครับ YouTube TikTok อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาฟังกันเลย
มันเป็นยังไง แต่ปัญหามันก็ค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่วันนี้ครับ เป็นต้นไป พี่ขอประกาศ ยุบแคน MNJTV ตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้วก็จะไม่มีแคนใหม่เกิดขึ้นมาอีก ไม่ใช่ว่าพี่ยุบแล้ว พี่จะไปตั้งแคนใหม่กับคนอื่น ไม่ใช่
ฮ่าขอบคุณครับนี่เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้โกหกนะครับ นี่ก็คือเสียงพี่เนมจริงๆนะ ผมก็เศร้าเลยนะครับคนดูครับผมก็เศร้าๆนะทุกไม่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 ใช่แค่ผมเศร้าคนเดียวหรอก ก็มีคนทั้งแคนนั่นแหละ คนที่คนทั้งแคนแล้วก็คนที่อยากเข้าแคนนั่นแหละครับทุกคนเศร้ากันหมดแหละ ที่ต้องจบตำนาน MNJTV แคน เอ็ม เจ หมูแดงไปจบแคนหมูแดงไป ก็มาดูกันก็มาดูคลิปใน TikTok บ้างนะครับ แต่ก็จะเปิดนิดเดียวนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
แต่ปัญหามันก็ค่อนข้างเยอะ ตั้งแต่วันนี้ครับ เป็นต้นไป
นี่ก็คือคลิปของช่องผมนะครับ ผมก็ลงใน TikTok แล้วนะครับ ก็และผมก็ได้บอกคนดูใน TikTok ผมแล้วนะครับ ว่ารอดูคลิปที่ช่องพี่เน เอ เจ ที วี เลยครับ เฮ้ย ไอ้บ้า แล้วก็พี่เนเขาก็ได้ลงคลิปแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงดราม่ายุบแคน เอ็ม เอ็น เจ
นี่เลยนะครับคนดูครับ ก็ผมก็ไม่ขอเปิดอะไรมากนะครับ ทุกคนก็ไปตามเอาเองนะ ก็ถ้าผมเปิดมันจะเทเดือเสร็จแล้วก็คลิปก็จะบินนะ
ที วี นะครับ ด้วยความที่ผมก็ไม่ได้สบายใจอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะยุบด้วยนะครับ
นั่นแหละครับ อ่ะ งั้นงั้นนะครับทุกคนครับ ผมขอถามคำถามหน่อยนะ ว่า ทุกคนอยากอยู่แคนอะไรนะครับ แล้ว ใครอยากอยู่แคน เอ็น เจ แล้วแต่ตอนนี้มันยุบทุกคนจะไปอยู่แคนอะไร ตอบกันได้นะ ขอโทษครับ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเสียงของ ลูกแคนที่ร้องไห้ <laughs> ฟังก็ได้นะ แต่ไม่ค่อยอยากเปิดหรอก
เนมยุบจริงเหรอพี่
หนูไม่อยากให้ยุบอ่ะ
เนี่ย ก็มีเสียงซื่อๆนะผมว่าไม่ค่อยเปิดหรอก เฮ้ย นี่นะครับ มันก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวมันก็มีแค่นี้แหละ ผมก็ ทำใจนะทำใจ สำหรับใครที่อยากเข้าแคร์เอ เจ ก็ทำใจนะครับคุณดูครับก็ ก็แค่เราก็นั่งทำใจรอพี่เนมมาชี้แจงอีกครั้งในคลิปช่องพี่เนม เอ เจ ที วี นะครับก็รอพี่เขามาชี้แจงนะคนดูครับ คนดูอาจจะไม่เชื่อผมก็ได้คนดูก็อาจจะไม่เชื่อผมก็ได้นะครับก็งั้นก็รอพี่เนมลงคลิปแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่เชื่อว่าแคนยุบจริงไหมก็เราดูคลิปพี่เนมเอานะ ก็เราดูคลิปพี่เนมเอานะครับคนดู ผมก็ไม่ค่อยแบบปกติคลิปช่องเรามันจะแบบเออสนุกสนานใช่ไหมตอนนี้ก็แบบเศร้าๆนะครับ คือแบบมีแต่คนถามว่าพี่ครับแค่เอลจะโดนยุบแล้วโดนยุบแล้วอะไรเงี้ยผมก็อยากมาบอกให้ทุกคนรู้ในคลิปนี้นะ เอาจริงก็ยุบจริงครับแล้วก็ถ้าใครไม่เชื่อก็รอดูคลิปครับ งั้นเราก็ขอไปยิงคนสักหน่อยแล้วกัน ปุ๊บเออ เฮ้ย ก็มีแต่คนเก่งๆนะ เออยิงแบบชิวๆครับทุกคนครับ เอ้าอะไร เฮ้ยไม่ตาย ยิงหัวไม่แตกไอคนนี้มันอึดจริง เลือดเลือดหนึ่งด้วย ต่อยก็ได้มั้งนี่ต่อย ไม่ต่อยต่อยก็เฮ้ยไม่โดนอีก ต่อยก็ไม่โดนนะ เอ้า ไปแล้วไปแล้ว เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะดูครับไม่มีใครเห็นนะครับ เออยังขำได้ ปุ๊บปุ๊บขอยิงหน่อยโอ้ยขอยิงหน่อย ไม่ยิงก็ได้ออกออกออก ก็เอาไปว่านะครับทุกคนครับก็ถ้าใครอยากให้พี่เนมมาชี้แจงก็ฝากไปดูคลิปพี่เนมด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะลงตอนไหนก็ฝากไปดูนะครับติดตามพี่เนมไว้ด้วยถ้าถ้าจะรู้จริงๆว่าแคนยุบจริงหรือเปล่าก็มาดูกัน ก็ไปดูด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนครับ ไปแล้วครับคุณดูครับ ไปแล้วนะครับคุณดูครับไปแล้ว